ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเรามาดูกันว่าดวงการงานดวงการเงินและก็ดวงความรักของท่านนั้นมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาแล้วครับอยากขอกำลังใจจากทุกท่านช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับผมขอเริ่มต้นวิเคราะห์พยากรณ์ในเรื่องเกี่ยวกับดวงวาสนาดวงการงานก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับท่านมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมเป็นต้นไปครับดาวพระศุกร์จะย้ายออกจากเรือนภพสุภะมาสถิตที่เรือนภพกัมมะหรือว่าเรือนการงานได้มาตรฐานเกษตราธิบดีเป็นมาตรฐานที่ดาวนั้นมีกำลังสูงสุดส่งผลเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความมั่งคั่งนั่นเองนะครับส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์การงานช่วงนี้จะโดดเด่นจะดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีความเหน็ดเหนื่อยถูกกดดันบ้างจากดาวมฤตยูที่มาทับเรือนการงานแต่ว่าเนื่องจากดาวการงานกลับมาอยู่บ้านของตนเองถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนคนเรานี่แหละไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนพอถึงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ก็ได้กลับบ้านมาชาร์จแบตชาร์จไฟทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงที่ดาวการงานกลับมาอยู่บ้านก็ทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้ทำงานที่รักที่ชอบนะครับอยู่ในสถานที่ที่มันดีมากๆเลยนะครับใครต้องการสมัครงานหางานใหม่มีโอกาสได้งานอย่างแน่นอนตั้งแต่สองกรกฎาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับส่วนที่เรือนตนุหรือว่าเรือนลัคนานะครับก็จะมีดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่หมายถึงผู้ใหญ่คนในครอบครัวธุรกิจอสังหานะครับและก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะซึ่งหมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จมาทับตัวนั่นเองครับทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงความโด่งดังนะครับเป็นที่รู้จักแล้วก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่จะมีผู้ใหญ่เข้าหาให้การช่วยเหลือยื่นมือเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานจะดีมากๆเลยและก็ที่เรือนภพลาภะนะครับเรือนภพโชคลาภตรงนี้จะมีดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นดาวเจ้าเรือนบริวารมาทับเรือนโชคลาภนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่เป็นเงินก้อนใหญ่ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือมาขอยืมเงินอะไรพวกนี้นะครับเนื่องจากมรณะมันคือการพลัดพรากพอมาอยู่ลาภะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการสูญเสียโชคลาภสูญเสียเงินก้อนใหญ่นะครับหรือว่าไปประมูลงานที่ไหนอะไรประมาณนี้ที่เป็นโชคใหญ่ๆเนี่ยครับก็มีโอกาสจะมีคนมาเบียดเบียนในช่วงนี้แต่ข้อดีครับนะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนบริวารก็จะมีโชคมาจากบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านั่นเองนะครับและก็นอกจากนี้ก็จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวมาอยู่ร่วมด้วยเรียกว่าดวงชะตาตอนนี้ตกบ่อเงินบ่อทองนะดาวประจำตัวตกเรือนโชคลาภนะครับจากเดิมที่ดูเหมือนจะสูญเสียในเรื่องของโชคนะครับบางอย่างแต่เนื่องจากดาวประจำตัวมาอยู่ร่วมด้วยและหนึ่งห้าเป็นดาวคู่มิตรกันทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับเพราะฉะนั้นหากมีการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสจะสำเร็จดีมากนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ที่เรือนมรณะมีดาวพระเสาร์เจ้าเรือนอริมาทับเรือนมรณะหมายความว่าศัตรูสิ่งที่ไม่ดีก็ถูกทำลายไปเองเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นลัคนาราศีที่จากนี้ไปดวงจะแข็งจะดีมากๆเลยนะครับส่วนที่เรือนปัตตนิคู่ครองคนรักครับมีดาวพระราหูเจ้าเรือนคู่ครองเสวยตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ไปอีกประมาณปีกว่าๆเลยทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในด้านของความรักจะเสน่ห์แรงมากๆเลยนะครับใครที่โสดก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้แถมดาวพระราหูกับดาวพระอังคารเล็งกันสามแปดเป็นคู่ธาตุลมชาวลัคนาราศีสิงห์จะเจอใครสักคนหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะจะคล้ายๆกับตัวท่านเองนะครับแล้วก็มีโอกาสจะเป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยนะครับเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วอะไรประมาณนี้นะครับคล้ายๆกับนักกีฬามีความขยันขันแข็งอะไรประมาณนี้ซึ่งถือว่าดีในด้านของความรักนั่นเองนะครับและมาวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวครับอันนี้จะโคจรมาตกเรือนภพวินาศอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนโชคลาภชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้จิตใจจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวรู้สึกมีความวิตกกังวลใจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องด้านเงินเงินทองทองมีเกณฑ์การสูญเสียเงินนะครับการเงินมีปัญหาแล้วก็มีโอกาสจะเป็นคดีความถูกฟ้องร้องมีเอกสารทวงถามหนี้เข้ามาในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะครับแต่พอมาในช่วงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนโชคลาภจะมีการโคจรวิปริตเดินถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพลาภะอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสและก็ดาวพระเกตนั่นเองทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในด้านปัญหาการเงินก็จะกลับมาดีกลับมาดียังไงดาวเดินถอยหลังมาอยู่เรือนโชคลาภได้มาตรฐานเกษตรบ่งบอกว่ามีเกณฑ์จะได้โชคเก่าเงินเก่านะครับโดยเฉพาะใครที่ยืมเงินชาวลัคนาราศีสิงห์ไปทวงถามคืนไม่ได้ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปมีโอกาสได้โชคเก่าเงินเก่าจะลอยเข้ามานั่นเองแล้วก็ดาวพระพุธนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงคำพูดการเจรจาสื่อสารนะครับช่วงนี้ค้าขายอะไรก็จะโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับงานจะดีมากๆเลยโดยเฉพาะใครทำงานเซลล์งานขายนะเป็นช่วงที่ท่านจะมีผลงานนั่นเองครับและมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรมาอยู่เรือนภพลาภะเจอดาวพฤหัสนะครับหกห้าเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาดาวการงานตกเรือนโชคลาภหมายความว่าธุรกิจการงานจะมั่นคงมั่งคั่งธุรกิจเนี่ยจะมีผลประโยชน์ผลกำไรผลตอบแทนมาเยอะมากๆเลยแถมดาวพระศุกร์เจอกับดาวพระพุธสี่หกเป็นคู่ธาตุน้ำซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นดาวโชคลาภและเป็นดาวการเงินอยู่แล้วนะครับดาวการงานกับดาวการเงินมาอยู่รวมกันและเป็นคู่ธาตุน้ำหมายความว่าทำอะไรมันจะไหลลื่นเจรจาค้าขายดีชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปมีความมั่งคั่งทั้งการงานการเงินหากมีหนี้มีสินก็มีโอกาสจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ในช่วงนี้นะครับยังไงดาวทั้งสี่ดวงที่อยู่เรือนภพลาภะเนี่ยมีดาวพระพุธดาวพฤหัสดาวพระศุกร์ดาวพระเกตเป็นดาวที่ส่งผลด้านของการให้คุณด้านเดียวเลยนะครับดาวทั้งสี่ดวงเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลด้วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์การงานการเงินมั่งคั่งร่ำรวยในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับหาโอกาสไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดหนึ่งนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาครับแนะนำบูชาเป็นพระพิฆเนศชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับถ้าตามพื้นดวงชะตาดวงดาวเจ้าเรือนการงานของท่านเนี่ยนะครับให้บูชาพระพิฆเนศจะถูกโฉลกส่วนใครสนใจอยากจะได้เป็นจี้สร้อยห้อยคอเป็นพระพิฆเนศรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ดาวโชคลาภเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันก็คือดาวพระพุธนั่นเองครับในช่วงของต้นเดือนนะครับดาวพระพุธนั้นตกเรือนภพวินาศหมายความว่าด้านการเงินค่อนข้างมีปัญหาบางคนเรียกว่าการเงินช็อตเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้คำพูดเจรจาขอความช่วยเหลือใครก็ลำบากไปหมดเลยในช่วงของต้นเดือนนั่นเองนะครับจนมาถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับดาวพระพุธจะมีการโคจรวิปริตเดินถอยหลังมาอยู่ที่เรือนภพลาภะแล้วนะครับช่วงนี้การเงินจะกลับมาดีนะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังรอคอยเงินรอคอยความช่วยเหลือนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามานะครับแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยดาวพระพุธกลับมาอยู่ที่เรือนโชคลาภได้มาตรฐานเกษตราธิบดีหมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีปาฏิหาริย์ด้านโชคลาภเข้ามาช่วยชีวิตท่านไว้นั่นเองซึ่งถือว่าดวงการเงินจะกลับมาดีกลับมาปังการเงินที่รั่วที่ติดขัดนะครับดวงชะตาท่านก็จะเปิดมากขึ้นแต่ติดที่ดาวประจำตัวไปตกเรือนภพวินาศทำให้ท่านนั้นรู้สึกหมดไฟขาดแรงในการใช้ชีวิตอันนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะครับและมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับอันนี้จะดีมากๆเลยเพราะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพลาภะแล้วก็มีดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุดาวผู้ใหญ่จะโคจรมาอยู่ที่เรือนการเงินนะครับเอาทีละดวงก่อนเอาดาวพระศุกร์ก่อนการงานตกเรือนการเงินตรงนี้อย่างที่บอกในช่วงการงานเลยคือการงานจะมั่นคงมั่งคั่งเงินทองจะไหลมาเทมาประกอบธุรกิจกิจการอะไรก็จะค้าขายดีใครทำงานประจำโดยเฉพาะงานเซลล์งานขายก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับส่วนดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนผู้ใหญ่และเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จมาทับเรือนการเงินหมายความว่าการเงินจะมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุหมายถึงเกี่ยวกับด้านอสังหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินนั่นเองครับแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ครับถ้าดูดีๆดาวพระอังคารกับดาวพระเสาร์เล็งกันนะครับเป็นคู่ศัตรูคู่แตกหักกันให้ระวังเกี่ยวกับด้านผลประโยชน์เช่นบางคนจะขายที่ขายทางนะครับก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวปัญหาเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนไม่ลงตัวในเรื่องของผลประโยชน์เนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นหรือในอีกมุมนึงนะครับดาวพระเสาร์ตกเรือนมรณะอยู่อาจจะได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินประกัน เงินเกี่ยวกับอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ให้ระวังไว้ให้ดีๆนะครับแล้วก็ตัวท่านเองให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกแล้วก็มีเกณฑ์เลือดตกยางออกนะครับถ้าไม่ใช่ตัวท่านก็ให้ระวังเกี่ยวกับผู้ใหญ่คนในครอบครัวที่ท่านเคารพรักและนับถือนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเรื่องการเงินก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่ว่าช่วงของต้นเดือนถึงกลางเดือนตอนนั้นดาวการเงินตกวินาศก็อยากจะให้กำลังใจตั้งแต่ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมรอดาวพระพุธย้ายไปแล้วก็ทุกอย่างจะกลับมาฟื้นคืนสิ่งใดที่เคยได้เคยเป็นเคยดีก็จะกลับมาดีมาปังเหมือนเดิมนั่นเองครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับหาโอกาสไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสมุดหนังสือนะครับไปมอบเป็นทุนการศึกษาก็ได้แต่แนะนำเป็นหนังสือนะครับโดยเฉพาะหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับไปบริจาคทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีเลยนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลในเรื่องของการเสริมดวงชะตานะครับให้มีความสำเร็จความปังหรือเสริมกำลังใจให้กับด้านการเงินนะครับให้ถูกโฉลกตามพื้นดวงชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระพุธเจ้าเรือนโชคลาภการเงินต้องบูชาสาริกาลิ้นทองครับชาวลัคนาราศีสิงห์ใครอยากจะได้วัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านการเงินนะครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับดาวความรักชาวลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้นะครับคือดาวพระราหูได้มาตรฐานเกษตราธิบดีที่เรือนภพปัตตนิคนรักคู่ครองในรอบสิบแปดปีที่ดาวความรักกลับมาอยู่บ้านนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ดาวความรักตกมรณะความรักไม่ดีเลยนะครับแต่จากนี้ไปอีกประมาณปีกว่าๆชาวลัคนาราศีสิงห์ครับต้องขอบอกว่าเสน่ห์แรงมากๆเลยใครที่โสดจากนี้ไปเตรียมตัวจะไม่โสดแล้วนะครับจะมีคนเข้ามาด้วยนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างดีเลยลักษณะเขาเนี่ยนะครับเป็นคนที่ดูใจนักเลงนะครับลักษณะออกไปทางดำคล้ำด้วยเพราะเนื่องจากลักษณะดาวพระราหูก็จะประมาณนี้นะครับบางคนอาจจะผมหยิกหรืออยากโศกอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ดาวความรักเล็งมาที่ตัวครับเป็นช่วงที่ท่านจะเสน่ห์แรงมากๆแถมดาวพระอังคารครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนผู้ใหญ่มาทับตัวเล็งกันสามแปดเป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยนะครับถ้าเกิดท่านโสดจะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาหรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเชียร์คอยสนับสนุนเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้หรือถ้าเกิดไปชอบไปเล็งใครไว้เนี่ยนะครับก็ลองเข้าทางผู้ใหญ่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับอาจจะดีก็ได้ในช่วงนี้นั่นเองครับยังไงชาวลัคนาราศีสิงห์ครับไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูมาเบียดเบียนนะครับเรือนภพคนรักคู่ของและไม่มีดาวอะไรมากุมมะเร็งดาวพระราหูเลยนอกจากดาวพระอังคารที่เล็งในช่วงของต้นเดือนเพราะฉะนั้นดวงความรักคนโสดดีนะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วเดือนนี้ก็ความรักไม่มีปัญหาอะไรต้องกังวลนะครับแถมในเรื่องการงานก็จะดีการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับไปนั่นเองยังไงส่งกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาผมก็แนะนำบูชาเป็นสีผึ้งครับสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วนะครับใครที่อยากจะได้สีผึ้งที่ดีไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของสายเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับการค้าขายยังไงก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์สอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ